สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ ก็มาคุยเล่นกันนะคะ ขอบคุณ 30 ล้านดวงใจ ยัง ทานกาแฟกันนะคะ บ่แม่นกาแฟ โอวัลติน น้ำอะหยังน้ออันเนี้ย Hi my friend, good afternoon นะคะ Drink coffee, ice coffee นะคะ น้องเชเบล <laughs> น้องเชเบลก็บอกสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีจ้าคุณพี่สาวิตรี คุณพี่สาวิตรีก็บอกว่า เดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งจ้าขอบคุณ10 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวนะคะ น้องเชอเบลก็บอกว่าสวัสดีจ้าพี่แอนพร้อมหัวใจกอดๆนะคะ พี่บัวบุษบง วันนี้มาคุยเล่นกันนะคะ แล้วก็มาทานขนมอะไรประมาณเนี้ยจ้ะน้องเชอเบลบอกว่าหัวใจกอดๆคุณสาวิตรีบอกว่าสวัสดียายแอนป้ายายแอน <laughs> ไม่เจอหลายวันคิดถึงเลยนะคะ พี่บัวบุษบงบอกว่า พี่บัวเอาบ้านนี้มาเพิ่มให้จ้า ขอบคุณมากๆค่ะพี่ ดีใจที่สุดเลยนะคะ ก็คิดถึงมาคุยเล่นกันอะไรเงี้ยนะคะ ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจจ้าน้องเชเบลบอกว่าน่ารักสู้ๆสู้ๆนะคะ คุณบุษบงบอกว่าน้องแอนบวกหนึ่งจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ พี่โปเต้ก็บอกสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> คุณสาวิตรีก็บอกว่า สวัสดีคุณยายแอนนะคะ วันนี้หนูไม่ค่อยสบาย แต่ว่าลองด้วยพูดได้นิดหน่อย อ๋อจ้ะก็ทานยานะหนู พี่ไก่สวัสดีจ้าพี่ไก่บอกว่าเลิฟสองนะคะ เข้ามานานแล้วแต่ยังไม่ได้ทักจ้าขอบคุณมากๆค่ะ ก็เยี่ยมเลยเมื่อคืนนี้ พี่ไก่ไลฟ์ยาวๆเลยเยี่ยมเลยค่ะพี่มาราธอนเอานะจ๊ะ พี่บุษบงก็บอกว่าสวัสดีทุกบ้านเลย พี่ไก่ก็หัวใจกอดๆนะคะ พี่โปเต้ก็ โอ้ไม่เหี่ยวเหี่ยวไปเยอะแล้วนะคะ พี่บัวก็สวัสดีคุณไก่ค่ะ แล้วก็พี่บัวจอดไว้จ้า พี่บัวบอกจ้าขอบคุณมากๆค่ะ พี่ไก่ก็บอกน้องแอนน่ารักมากเหี่ยวเหี่ยว พี่โปเต้ก็หัวใจกอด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 นะคะ พี่ไก่ก็สวัสดีพี่บัวบุษบงจ้า พี่โปเต้ก็หัวใจบวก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  คุณสาวิตรีก็บอกว่า ไม่เห็นหน้าจริงสักทีไม่เคยได้เห็นหน้า เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาเหนื่อยมาก อ๋อ ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ พี่โปเต้ก็บอกว่า หัวใจบวกบวกจ้า ปวดหัว อ๋อ กินยาก็ไม่หายอาจจะเป็นเพราะไอ้นี่อากาศร้อนหรือเปล่า ก็จะทำให้เราแบบรู้สึกปวดหัวอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> น้ำเปล่านะ พี่ไก่ก็บอกว่ากัดกอดกัดกอดจ้า ขอบคุณ 67 ล้านดวงใจนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ก็หนูอ่ะที่จริงอ่ะหนูจะไลฟ์ครั้งเดียวประมาณช่วงบ่ายโมงเนี้ยนะคะ หนูก็จะปรับแผนใหม่ไลฟ์วันหนึ่งให้ได้5รอบ <laughs> รอบละประมาณ10นาทีอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะลอง test ดู รอบละประมาณ 10-15 นาทีประมาณนี้นะคะ ลอง test ดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย พี่ไก่ก็บอกกอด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 จ้า พี่โปเต้ก็บอกว่า สวยแล้วทำกับข้าวเก่งด้วย แล้วก็ขำกิ้งเลย <laughs> เหี่ยว ก็บ่ายแล้วเพื่อนๆพี่ๆทานข้าวกันหรือยังคะ หนูก็ทานข้าวเช้าอีกทีหนึ่งก็ทุ่มหนึ่งนะคะ พี่โปเต้บอกว่าสู้ๆจ้า ขอบคุณมากๆจ้า จับไม้จับมือกันได้นะคะพี่เพื่อนๆพี่ๆก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของกันและกันนะคะ ขอบคุณสู้ๆของพี่โปเต้จ้าให้มารัวๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ก็วันนี้ก็คือเน้นมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มีขนมนิดหน่อยนะคะ ขนมเบาๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจรัวๆจ้า ขอบคุณ 74 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าขึ้นทีละนิดละนิดนะคะ ลองปรับแผนดู ขอบคุณกำลังใจรัวๆนะคะ ขอบคุณช่อดอกไม้รัวๆจ้า ขอบคุณทั้ง 74 ล้านดวงใจนะคะ ทานขนมได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ กาแฟก็ทานได้นะคะ พี่หนุ่ม <laughs> พี่หนุ่มบอกว่าสวัสดีน้องแอนจ้า สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม ก็ทานข้าวหรือยังพี่ ทานข้าวหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วหนูว่าน่าจะทานแล้วล่ะ พี่หนุ่มก็สวัสดีคุณโปเต้นะคะ ก็พี่หนุ่มวันนี้ทานคุกกี้กับกาแฟนะคะ ลองท้อง เพิ่งทานอิ่มจ้าพี่โปเต้บอกว่า เหรียญบวชคะน่าจะเป็นหลาน เหรียญบวชครับ ไม่ได้รับโยนให้เด้อไออย่างนอ <laughs> ไออย่างนอพี่โปเต้สวัสดีพี่โดจ้าพี่โดบอกว่า อะไรก็อยู่ที่หัวไม่หนักหรอ <laughs> ยอมยอมขอบคุณหัวใจบวกๆของพี่โปเต้จ้าพี่หนุ่มก็บอกว่า ทานขนมบุฟเฟ่ก่อนครับอ๋อทานขนมบุฟฟ่อนกับกาแฟว่าสั้น แล้วก็ให้หัวใจบวกๆมา พี่หมี สวัสดีจ้าพี่หมี ก็หนูแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่ ขอบคุณหัวใจรัวๆจ้า แสดงความเสียใจด้วยจ้า แล้วก็วันนี้มาทานดื่มกาแฟกัน แล้วก็ขนมนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามสถานภาพ พี่เอ็ม พี่บ่าวหมีก็บอกสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลย พี่เอ็มก็สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่เอ็ม พี่เอ็มก็สวัสดีพี่บ่าวหมีด้วยนะคะ พี่หนุ่มบอกว่าทุกสิ่งที่พอมีความรู้ได้บอกแอนไปหมดแล้ว จ้าขอบคุณมากๆค่ะพี่หนุ่ม แต่ว่าหนูปึกก็คือแบบทำอะไรก็จะช้าๆนิดนึงอะนะคะ จะช้านิดนึง พี่เอ็มทานกาแฟกับขนมด้วยกันจ้ะ คุณโดก็สวัสดีพี่เอ็มนะคะ นะหนูดื่มน้ำพอดีเลย พี่หนุ่มให้น้ำหนูมาหนูก็ดื่มพอดีเลยเมื่อตะกี้นะคะ พี่เอ็มก็สวัสดีพี่หนุ่มนะคะ สวัสดีจ้าพี่ของขวัญสุดสวยสวยสุดในซอย <laughs> ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ วันนี้ดื่มกาแฟกันค่ะพี่ ดื่มตอนนี้แล้วจะนอนตอนไหนอันนี้นะคะ พี่หนุ่มก็บอกว่า สวัสดีคุณโดจ้า พี่ของขวัญก็ให้แว่นตามมาด้วย พี่โปเต้ก็บอกสู้ๆนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ ทั้ง31 ล้านดวงใจนะคะ พี่หนุ่มก็บอกคุณเอ็ม พี่ของขวัญสวัสดีครับนะครับ พี่ของขวัญก็ให้แว่นมา พี่หนุ่มก็ปรบมือแปะๆนะคะ พี่โปเต้ก็บอกว่าสู้ๆจ้า เดี๋ยวหนูจะอยู่อีกสัก5 นาทีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ แล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะขึ้นใหม่อีกจ้ะ จะลองขึ้นสัก5 รอบ <laughs> พี่เอ็มก็สวัสดีพี่ของขวัญจ้า คุณโปเต้ก็บอกว่าสู้ๆสู้ๆนะคะ พี่ของขวัญก็บอกว่าสวัสดีคุณหนุ่มจ้า พี่เอ็มก็สวัสดีพี่โดนะคะ คุณบัวบุษบงก็บอกหัวใจกอดๆจ้า พี่ของขวัญก็สวัสดีพี่เอ็มจ้า พี่บุษบงก็สวัสดีป้าแว่นจ้า พี่ของขวัญก็สวัสดีพี่โปเต้จ้า พี่เอ็มก็สวัสดีพี่บัวนะคะ พี่บัวก็สวัสดีคุณเอ็ม สวัสดีจ้าคุณธนกร คุณธนกรเที่ยวไทยวันนี้ทานกาแฟด้วยกันนะคะพี่จ้าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆจับไม้จับมือกันได้นะคะพี่เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของกันและกันค่ะ คุณพี่โปเต้ก็สวัสดีคุณเอ็มนะคะ พี่ของขวัญก็สวัสดีพี่บัวจ้า พี่ธนกรก็สวัสดีคุณแอนนะคะ สวัสดีค่ะพี่วันนี้ก็ดื่มกาแฟตอนนี้เราจะนอนตอนไหนนะนะคะ พี่บัวก็สวัสดีคุณธนกรจ้ะพี่ของขวัญก็สวัสดีพี่ธนกร พี่หนุ่มก็สวัสดีพี่บุตรนะคะ พี่ธนกรก็สวัสดีพี่โปเต้ พี่บุษบงก็สวัสดีพี่หนุ่มสกลนะคะ พี่โปเต้ก็สวัสดีพี่ของขวัญ พี่ธนกรก็สวัสดีพี่บุษบงจ้ะ พี่บุษบงก็สวัสดีพี่หนุ่มจ้ะ พี่หนุ่มบอกว่า ท่านธนกรทัวร์เที่ยวไทย สวัสดีครับ พี่หนุ่มก็หัวใจบวกๆมา คุณพี่ของขวัญก็ให้ลูกโลกมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณโปเต้ก็สวัสดีคุณธนกรนะคะ คุณธนกรก็สวัสดีพี่หนุ่มพร้อมดื่มกาแฟดำไหมครับนะคะ ขอบคุณกำลังใจรัวๆของพี่โปเต้จ้ะ ขอบคุณ 19 ล้านดวงใจจ้าที่อยู่นำกัน อีกประมาณ 2 นาทีนะคะ คุณพี่ของขวัญก็ให้กระจกคันช่องมาด้วยนะคะ คันช่อง ให้หมีมาด้วยเป๊ะสุดๆนะคะ พี่หนุ่มก็บอกว่าสู้ๆนะแอน ขอบคุณทุกๆสติกเกอร์จ้ะคุณพี่ธนกรก็บอกว่า สวัสดีคุณพี่ของขวัญนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟจ้า กาแฟดำอะนะคะ พี่หนุ่มก็บอกให้ดอกกุหลาบจ้าพี่บัวบุษบง ก็บอกว่าหัวใจกอดๆจ้า สวัสดีจ้าคุณบ่าวมหาพาลุย วันนี้ดื่มกาแฟกับคุกกี้ด้วยกันนะคะ <laughs> เด็กร้าน 24 ชั่วโมงก็แบบนี้ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ อันไหนคือคันช่อง อันกระจก กระจกเราเรียกว่าคันช่อง <laughs> โอ๊ย คุณพี่ธนกรก็บอกสวัสดีคุณพี่โปเต้จ้า พี่หนุ่มก็บอกว่าให้ดอกทิวลิปมาด้วยนะคะ คันช่อง คันช่อง <laughs> จ้าก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจหนูก็อีก1 นาทีเที่ยงคืนบ่แม่นอีก1 นาทีก็จะไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นใหม่อีกขึ้นสัก5 รอบ 10 รอบ <laughs> หยอกเล่นเด้อก็เพื่อนๆพี่ของขวัญก็บอกว่ามันคือกระจกที่ไหน มันคือหลอดไฟ ตามจินตนาการหนูเลยพี่ หลอดไฟเหรอหนูนึกว่าคันช่องซะอีกนะคะ พี่หนุ่มก็เอา mini heart ไปเลยนะคะ สวัสดีคุณเอสจ้าคุณเอสก็บอกว่าทานอะไร วันนี้ทานกาแฟกับคุกกี้นะจ๊ะเป็นตาแซบจ้ะก็จ้าก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูจะขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงคุณพี่ของขวัญบอกว่าจริงจัง <laughs> เว้นหนูไปสักคนหนึ่งพี่ <laughs> คุณพี่เอสก็บอกว่าคุยกับกระจกอีกแล้ว พี่เอ็มก็ bye bye ขำกิ้งเลย พี่หนุ่มก็สวัสดีคุณบ่าวมหาพาลุยนะคะ ก็ยกมือ bye bye กันได้เลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะมาใหม่นะคะ หนูจะ test ดูจะขึ้นประมาณ5รอบ รอบละ10-15 นาที เดี๋ยวหนูจะลอง test หลังบ้านดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า